สวัสดีครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับผมนี่ผมกินไข่ได้ทั้งเดือนเลยนะครับผมคือไข่ฮ้างฮังหรือไข่ลูกเป็ดนะครับผมไข่ด้านไข่เสียอะไรแบบนั้นแหละครับผมแล้วผมก็มีข้าวสวย วันนี้ผมมีอ่าก๋วยจั๊บนะครับผม ก๋วยจั๊บแต่ไข่มันไม่พอผมก็เลยเออใส่ไข่ฮ้างฮังไปดีกว่า ใส่ไข่นั่นแหละไข่ลูกเป็ดไข่ด้าน อืม น่ากินมากๆครับเพื่อนๆ มามามาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกระดิ่งนี่สำคัญมากๆเลยนะครับผมน้องๆถามมาหลายคนมากๆเลยว่าทำไมมันไม่แจ้งเตือนเลยครับพี่ ก็น้องๆไม่กดกระดิ่งกันนะครับผม กดกระดิ่งแล้วก็แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมมันจะแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับผมยังไงก็ มาดูกันด้วยนะครับมาหาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันอันนี้คือ ขนมปังเนยกรอบนะครับผม ขนมปังกรอบๆใส่น้ำตาลมาเลย นี่คือไข่ลูกเป็ด <laughs> ไข่ลูกเป็ดนะครับผม เดี๋ยวผมจะกินแบบให้มันเสียงดังๆแบบซดน้ำอร่อยๆเลย ครกๆเลย โหสวยครับผม มามามา อืมขอโทษขออภัยนะครับผมที่อันไหนมันไม่เหมาะสมก็ อย่าดราม่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมใช้จักรยานในการรับชมก็ได้ มา เช้าๆแบบนี้สุดยอด มีหมูกรอบด้วยนะทุกคน หมูกรอบ ก๋วยจั๊บเลยครับผมแต่มันเป็นเกาเหลา นี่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 เอาให้เพื่อนๆดู ไข่ลูกเป็ด เริ่มเป็นตัวนะครับผมเป็นหัวแล้วนะมีตาแล้วนะทุกคน เฮ้ยอ้วนหยิบซอสให้หน่อยซอสเกาหลีมันออกตัดเปรี้ยวอันนี้มันออกหวาน อืมอืม ซอสเกาหลีนี่กำลังน่าจะดีออกซ่าๆเดี๋ยวผมตำน้ำจิ้มซีฟู้ดคลิปหน้าผมตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบสูตรของผมเนาะน้ำจิ้มพริกน้ำจิ้มข่า นี่นี่ หมดเหรอ คำเลยนะตัวตัว อือหือ อืม เข้ากันจริงๆนี่ครับผม ของแท้ ต้องสดโกโก้ อือหือ อือไข่ลูกเป็ดห้างนี่ครับผมผมก็ได้สั่งมาจากช่องฮักนก Channel นะครับผมไปสั่งกันได้นะครับ เช้าๆอย่างนี้ได้สดร้อนๆ ก็มีแหงครับผม เช้าๆแบบนี้ได้สดของร้อนๆก็มีแรงครับผม อืม อ่ำ อือ แซ่บมาก เดี๋ยวเอาขนมปังให้เพื่อนๆดู เนยกรอบ เนยน้ำตาลนมกรอบเออ เป็นไง เจ๋งว่ะดูเลย มีความสุขมากเลยได้กินของอร่อยตอนเช้าๆฮะ มันเป็นเมนูที่ง่ายๆนะทุกคนหยิบจับต้องได้ มีตามทั่วไป แต่จะทำยังไงให้มันอร่อยนะครับผม ก็สนุกกับการกินนี่ไงครับผม ปรุงให้อร่อย ตามด้วยไข่ลูกเป็ด เต็มเต็มคำทุกคน มีไข่ไก่ด้วย ไข่ไก่พะโล้ อร่อย เรามาต่อนี่ครับผมขนมปังกรอบๆผมชอบกินนะ กินเสร็จแล้ว ได้ของหวานซะหน่อย เป็นเมนูขนมปังที่แบบบ้านๆมาก เนยนมน้ำตาล อ่ะ โอเคครับผมก่อนจะจากลากันไป ก็ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยไข่นี่ใครสนใจ นั่นแหละครับผม ใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้ทิ้งลิงก์ไว้ให้บ๊ายบายทุกคน อร่อย สวัสดีครับ